เสร็จแล้วครับ รีโวฮะรีโว มาดูรถดำจันทบุรี ช่างนัทต่อเสร็จแล้วนะครับ จะให้ดู เดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึง หนามาก ทุกชิ้นส่วนนี่หนามากๆนะฮะดู โอ้โห หนาแล้วก็แข็งแรงมากนะฮะ จะพาเพื่อนๆมาดูครับ รถดำจันทบุรีนะครับนะฮะที่นี่อู่ช่างนัทครับ รับต่อแต่งเติมรถดำหรือทำกระบะดำนี่แหละฮะดูครับ โอ้โห สุดยอดเลยอู่ช่างนัทเรา คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วฮะพร้อมส่งงานแล้ว ลูกค้าจะเอาไป ทำสีเองนะครับ จะเอาไปทำสีเอง ดูลวดลาย ใช้เหล็กหนาใหญ่มากเลย วางสำเร็จเสร็จเรียบร้อย คันนี้กระบะ กว้างแล้วก็ยาวด้วยนะครับ เพราะว่า รถคันนี้ไม่ได้ ตัดคัสซีช่วงท้ายนะครับ ก็คือ รถยาวแค่ไหนก็ทำกระบะยาวขนาดนั้นไปเลยครับ จุดรายละเอียดต่างๆ นี่มีเยอะมากสำหรับรถดำนะ ช่างนัทก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ยกได้เรียบร้อย คันนี้เป็นชุด ปั่นน้ำมันหน้าคลัตช์นะฮะ ใช้ชุดหน้าคลัตช์ เป็นระบบยกนะฮะ ใช้หน้าคลัตช์ยกเอา ดู โอ้โห รถดำคันหนึ่งนี่ต้องบอกว่าใช้เหล็กเยอะอยู่เหมือนกันนะ เยอะพอสมควรนะครับนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับคันนี้นะฮะ Revo 4 Win นะครับ พร้อมที่จะส่งงานและเหลือแค่ระบบชุดไฟนะฮะ ชุดไฟที่จะติดข้างๆ เดี๋ยวเราจะให้ดูทรงด้านท้าย โอ้โห ฝาท้ายครับ นี่กระบะด้านใน เสายึด โอ้โห สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคันนี้นะฮะ ชนะกดลงให้หน่อยเด
ถ่ายตอนลงด้วย slow motion
เรามาดูตอนลงหน่อย อึ๊บ ดูทรงเขานะ Revo 4 Win นะครับนะฮะ โอ้ช่างนัท รับต่อเติมกระบะดำนะครับ เป็น 4 Win โอ้โห บังเลนบัลเลอร์เลยครับนะฮะ สมส่วนมากครับสำหรับ Revo 4 Win นะฮะนี่ฮะ เหลือแค่ ทำไฟท้าย แล้วก็เดินระบบสายไฟก็จบแล้วครับนะฮะเพราะว่าเจ้าของคันนี้เขาจะไปทำสีเองนะครับ สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะฮะถ้ามีโอกาส ทำสีเสร็จถ้าเจอตัวจริงอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ฝากด้วยครับที่นี่อู่ช่างนัทนะครับรับต่อเติมกระบะดั้มนะครับ จันทบุรีฮะ